Wagner Group เจ้านายแวกเนอร์ประกาศสงครามกับกระทรวงกลาโหมรัสเซีย หลังจากอ้างว่ากองกำลังของเขาถูกโจมตีโดยรัสเซีย Evgeny Prigozhin ผู้นำแวกเนอร์กล่าวเขาจะเดินขบวนไปที่มอสโก เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูติน รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียพลเอกเซอร์เกย์ ชอยกู ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมพลเอกวาเลรี Gerasimov นาย Evgeny Prigozhin ทั้งหมดเป็นเพื่อนกัน Prigozhin มีความบาดหมางกับรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียมาเป็นเวลานานแล้ว วีรบุรุษแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ตำแหน่งกิตติมศักดิ์สูงสุดของสหพันธรัฐรัสเซีย พร้อมกับเหรียญทองดาว ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งเกียรติยศที่ระบุผู้รับ มอบให้กับบุคคลผู้รับใช้รัฐและประเทศชาติของรัสเซีย ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับความกล้าหาญ มีผู้ได้รับรางวัลมากกว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบ คน และมากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ คน ได้รับหลังจากการเสียชีวิต เพื่อนรักทั้งสี่คน ได้รับตำแหน่งกิตติมศักดิ์สูงสุดของสหพันธรัฐรัสเซีย พลเอกเซอร์เกย์ คุซฮูเกโทวิช ชอยกู รัฐมนตรีกลาโหมรัสเซีย พลเอกวาเลรี วาซิเยวิช Gerasimov ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วม นาย Evgeny วิกโตโรวิช Prigozhin หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ Wagner Group กลายเป็นนิติบุคคลในรัสเซีย ครั้งหนึ่งเคยเป็นองค์กรเงาที่ไม่รับการยืนยันว่ามีอยู่จริง กลุ่มทหารรับจ้างแวกเนอร์ชื่อกระฉ่อนของรัสเซีย ซึ่งมีประวัติเติบโตขึ้นมาอย่างทวีคูณนับตั้งแต่สงครามในยูเครนเริ่มขึ้นเมื่อปีที่แล้ว บัดนี้ได้รับการจดทะเบียนเป็นบริษัทร่วมหุ้นในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เมืองใหญ่อันดับสองของรัสเซีย กลุ่มทหารรับจ้างได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการที่ Wagner Center ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานแห่งใหม่ที่เปิดในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเมื่อปีที่แล้ว ในเอกสารการจดทะเบียน PMC Wagner Center อธิบายถึงกิจกรรมต่างๆของบริษัทว่า รวมถึงการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจและการจัดการ การเผยแพร่สื่อ การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์ และการเช่าเรือและเครื่องบิน บริษัทซึ่งไม่เปิดเผยผู้ถือหุ้น ได้จดทะเบียนตามที่อยู่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กของ Wagner Technology Center ซึ่งเปิดทำการเมื่อปีที่แล้ว แวกเนอร์ดำเนินการอยู่เบื้องหลังเป็นเวลาหลายปีก่อนที่การลุกรานยูเครนของรัสเซียจะบีบให้ชื่อเสียงสาธารณะของบริษัทเติบโตขึ้น เนื่องจากบทบาทของตนในการจัดหาทหารรับจ้างเอกชนหลายพันนายสำหรับความขัดแย้งรัสเซียยูเครน หัวหน้าทหารรับจ้างคือเอฟเกนี Prigozhin เกิดวันที่หนึ่งมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ณ เมืองเลนินกราดหรือเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปัจจุบัน เป็นผู้ประกอบการชาวรัสเซีย หัวหน้าและเจ้าของกลุ่มบริษัทรัสเซียนคอนคอร์ดผู้ก่อตั้งแวกเนอร์ PMC เขาควบคุมกลุ่มแวกเนอร์ซึ่งเป็นโครงสร้างทหารรับจ้างที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลรัสเซีย ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางทหารในแอฟริกา ซีเรีย ยูเครน และภูมิภาคอื่นๆของโลก รวมถึงบริษัทต่างๆที่ถูกกล่าวหาว่าแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปฏิบัติการของ Prigozhin เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับกระทรวงกลาโหมรัสเซียและ จี อาร์ ยู บริษัทกองคอร์ดในรัสเซียมีส่วนร่วมในการจัดเลี้ยงสำหรับเจ้าหน้าที่สูงสุดของรัฐ ซึ่งทำให้เขาได้รับฉายาว่าพ่อครัวของปูตินในสื่อ ฉบับบิสเนสปีเตอร์สเบิร์ก ในการจัดอันดับมหาเศรษฐีในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้ Prigozhin อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสอง โดยประเมินสินทรัพย์ของเขาอยู่ที่ สิบสี่จุดหก พันล้านรูเบิล ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาถูกรวมอยู่ในรายชื่อ สามสิบ บุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงต่างประเทศสหรัฐประกาศรางวัล สิบ ล้านดอลลาร์สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ Prigozhin เอฟ บี ไอ เสนอรางวัลสูงสุดถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สำหรับผู้แจ้งเบาะแสในการจับกุมเขา Prigozhin และแวกเนอร์ PMC ของเขามีบทบาทสำคัญในสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Prigozhin ไปเยือนอาณานิคมของรัสเซียเป็นการส่วนตัว เพื่อคัดเลือกนักโทษเข้าสู่แวกเนอร์ PMC เพื่อเข้าร่วมในสงคราม ในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ประกาศยึดเมืองบังมุตของยูเครน โดยทหารรับจ้างของเขา ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย และถือเป็นความสำเร็จในเชิงสัญลักษณ์ของรัสเซียเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก Prigozhin หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ประกาศสงครามกับกระทรวงกลาโหมรัสเซีย หลังจากเขาอ้างว่ากองกำลังของเขาถูกโจมตีโดยรัสเซีย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากสำนักงานความมั่นคงแห่งรัฐของรัสเซีย เอฟ เอส บี ประกาศการสอบสวนทางอาญากับ Evgeny Prigozhin หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์ ฐานก่อกบฏติดอาวุธ หลังจาก Prigozhin ประกาศกร้าวจะทำทุกวิถีทางเพื่อโค่นล้มผู้ครองอำนาจสูงสุดทางทหารในกรุงมอสโก โดยหนึ่งในวิธีของเขาก็คือการเข้ายึดเมืองทางตอนใต้ของรัสเซีย Evgeny Prigozhin เผยแพร่คำแถลงการณ์ของเขา โดยกล่าวว่ากองทัพรัสเซียได้ทำลายค่ายของแวกเนอร์ กล่าวว่าเขากำลังย้ายหน่วยงานของเขาไปยังมอสโก เพื่อลงโทษและคืนความยุติธรรม และเรียกร้องให้ทหารอย่าพยายามหยุดหน่วยงานของเขา พร้อมขู่ว่าจะฆ่าใครก็ตามที่พยายาม